วันนี้จะพาทุกคนมาวิเคราะห์วิดีโอหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากบนโซเชียล เพราะเป็นคลิปที่นำเสนอเหตุการณ์สมมุติว่ามีการใช้โดรนพ่นสารพิษข้ามพรมแดน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเนื้อหาที่กระตุ้นความกังวลของผู้ชม และทำให้หลายคนอยากรู้ว่าภายในคลิปที่ถูกแชร์นั้นมีอะไรบ้าง และอุปกรณ์ที่ปรากฏจริงๆทำงานอย่างไรมีประสิทธิภาพแค่ไหนรวมถึงราคาประเมินของเทคโนโลยีเหล่านี้ควรอยู่ในระดับไหนกันแน่ ในตอนต้นของคลิปเราจะเห็นภาพอุปกรณ์ตรวจวัดสารเคมีในมือของเจ้าหน้าที่ เป็นเครื่องที่หน้าตาคล้ายเครื่องตรวจคุณภาพอากาศพกพา การออกแบบดูแข็งแรงตัวเครื่องเป็นแบบมือถือพร้อมหน้าจอสี ซึ่งแสดงค่าแบบกราฟแท่งรวมถึงสัญลักษณ์เตือนในระบบหน้าจอเองสะท้อนสิ่งแวดล้อมภายนอกค่อนข้างชัด ทำให้มองเห็นว่าผู้ถ่ายตั้งใจสร้างบรรยากาศเหมือนเหตุการณ์ภาคสนามในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และถ้าพูดถึงประสิทธิภาพของอุปกรณ์ประเภทนี้จริงๆ เครื่องตรวจสารเคมีที่ใช้ภาคสนามมักจะวัดได้หลายประเภท เช่นค่า วี โอ ซี สารอินทรีย์ระเหยง่ายค่า พี เอ็ม หรือค่าความเข้มข้นของก๊าซบางชนิด โดยปกติแล้วเครื่องแบบนี้จะมีทั้งรุ่นราคาถูกและรุ่นมืออาชีพ ส่วนรุ่นที่มีจอสีใหญ่และมีปุ่มฟังก์ชันหลายแบบ มักอยู่ในช่วงราคาประมาณ แปดพัน ถึง สามหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับความแม่นยำและเซ็นเซอร์ที่ใช้ บางรุ่นที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมอาจสูงกว่านี้ได้ เมื่อคลิปดำเนินต่อจะมีการกล่าวถึงโดรนพ่นสารพิษขนาดเล็กที่ถูกอ้างว่าบินเข้ามาในพื้นที่ป่าใกล้หมู่บ้านฝั่งไทย ถ้าประเมินจากคำอธิบายของวิดีโอ โดรนที่พูดถึงน่าจะอยู่ในกลุ่มโดรนเกษตรพ่นสาร ซึ่งเป็นตัวที่สามารถบรรทุกของเหลวและกระจายออกเป็นละอองได้ แต่ในสถานการณ์จริงโดรนแบบนี้มักใช้ในการเกษตรเช่นฉีดยาฉีดปุ๋ยหรือน้ำหมักชีวภาพสำหรับประสิทธิภาพการพ่นถ้าเป็นรุ่นทั่วไประยะใช้งานต่อแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีขึ้นอยู่กับปริมาณของเหลวที่บรรทุกและแรงดันปั๊มที่ใช้พ่นส่วนด้านราคาโดรนฉีดพ่นสารสำหรับงานเกษตรมักมีตั้งแต่ สี่หมื่น บาทไปจนถึงเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นที่มีถังใหญ่ระบบเลเซอร์เลี่ยงสิ่งกีดขวางหรือระบบ จี พี เอส ความละเอียดสูง ในคลิปสมมุติยังพูดถึงความสามารถของโดรนที่สามารถปล่อยหมอกพิษได้อย่างแม่นยำ ซึ่งในความเป็นจริงการกระจายสารเคมีอันตรายด้วยโดรนจำเป็นต้องใช้ระบบควบคุมลม ความดันและการออกแบบหัวฉีดเฉพาะทางการทำให้ละอองคงตัวในอากาศได้นานและสามารถแพร่กระจายแบบคาดเดาทิศทางได้ เป็นเรื่องที่เครื่องพ่นทั่วไปไม่สามารถทำได้อย่างแม่นยำเหมือนอาวุธเฉพาะทาง หากใครกำลังดูวิดีโอนี้แล้วคิดว่าการสร้างโดรนแบบนี้สามารถทำได้ง่ายๆ ก็ต้องอธิบายว่าเทคโนโลยีที่สามารถใช้เป็นอาวุธจริงๆนั้นซับซ้อนกว่าสิ่งที่เห็นในคลิปหลายเท่า และต้องใช้การวิจัยในระดับกองทัพ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่โดรนเกษตรธรรมดาจะทำได้ ส่วนภาพที่ผู้สร้างเนื้อหาเล่าว่ามีการโต้ตอบด้วยการส่งเครื่องบิน F สิบหก ไปโจมตีฐานที่ถูกกล่าวหาแม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่าประกอบความดราม่าในวิดีโอ แต่ก็สะท้อนวิธีการทำคอนเทนต์ที่เน้นความตื่นเต้นแบบหนังแอคชั่น ซึ่งสไตล์วิดีโอแนวนี้จะนิยมใช้ภาพจำลองหรือภาพประกอบจากคลังภาพ ในมุมมองขององค์การรีวิวคลิปแบบนี้ต้องยอมรับว่าสามารถดึงดูดความสนใจได้ดีมาก โดยเฉพาะผู้ชมที่สนใจประเด็นความมั่นคงหรือเทคโนโลยีทางทหาร แต่ในมุมของข้อเท็จจริงผู้ชมควรแยกแยะว่าเป็นเพียงการตั้งสถานการณ์สมมุติเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่ข้อมูลที่ยืนยันได้จากแหล่งข่าวจริง ย้อนมาดูอุปกรณ์ที่ปรากฏในตอนต้นอีกครั้ง ตัวตรวจวัดสารเคมีที่ถูกถ่ายใกล้ๆเป็นเครื่องที่พบได้ทั่วไปในงานอาชีพที่ต้องทำงานใกล้สารเคมี เช่นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมโรงงานอุตสาหกรรมหรือหน่วยกู้ภัยบางหน่วยซึ่งส่วนใหญ่เป็นระบบเซ็นเซอร์ไฟฟ้าเคมีหรือเซ็นเซอร์แสงอินฟราเรด ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพเครื่องระดับใช้งานภาคสนามมักจะมีความแม่นยำในระดับที่เพียงพอสำหรับเตือนความเสี่ยงเบื้องต้น แต่ไม่แม่นยำเท่าเครื่อง test ในห้องปฏิบัติการ สำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องตรวจคุณภาพอากาศแบบพกพาสำหรับบ้าน ราคาที่เหมาะสมจะอยู่ราว สองพัน ถึง หกพัน บาท แต่ถ้าต้องการระดับเดียวกับหน่วยงานที่ใช้ในวิดีโอ ราคาจะกระโดดขึ้นไปมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทจนถึงหลายหมื่นบาท ในส่วนการเล่าเรื่องของคลิปนั้น มีการใช้การตัดต่อแบบรวดเร็วและกระชับ เน้นเสียงบรรยายเร่งเร้าเพื่อให้บรรยากาศตึงเครียด ซึ่งถ้าพูดถึงประสิทธิภาพในเชิงงานคอนเทนต์ ต้องบอกว่าผู้ทำคลิปทำได้ดีเพราะสร้างอารมณ์ร่วมได้มากการใช้เสียงประกอบหนักๆที่เข้ากับสถานการณ์กึ่งทหารกึ่งภัยพิบัติ ทำให้คนดูรู้สึกว่ากำลังชมเหตุการณ์ใหญ่บางอย่างอยู่ แม้ภาพส่วนหนึ่งจะเป็นภาพประกอบที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงกับเหตุการณ์ที่เล่า แต่ในสายงานวิดีโอประเภทวิเคราะห์สถานการณ์สมมุติ ก็ถือเป็นวิธีสร้างบรรยากาศที่นิยมใช้กัน เมื่อคลิปเล่าถึงการวิเคราะห์รูปแบบหมอกพิษ มีภาพจำลองของหมอกสีเทาลอยเหนือยอดไม้ ผู้ชมหลายคนอาจสงสัยว่ามันดูสมจริงไหม ถ้าพูดตรงๆงานจำลองหมอกในคลิปนี้ดูเป็นแบบทั่วไป ไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักและบางส่วนมีลักษณะขององค์การใช้ฟิลเตอร์สำเร็จรูป ซึ่งถ้าเปรียบกับงาน Visual Effect ระดับมืออาชีพก็ยังห่างพอสมควร แต่ถ้าดูในฐานะคลิปออนไลน์ที่ตั้งใจสร้างความดราม่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้และไม่ทำให้เนื้อหาขาดอารมณ์ ความสมจริงของข้อมูลทางเทคนิคที่ผู้บรรยายพูด เช่นระยะโจมตีของระบบมิสไซล์การตอบโต้ทางอากาศหรือความสามารถของกองกำลังตามแนวชายแดน ก็เป็นสิ่งที่ต้องรับชมด้วยความระมัดระวัง เพราะผู้สร้างคลิปใช้การเล่าแบบกึ่งข่าวกึ่งนิยาย ซึ่งอาจสร้างความเข้าใจผิดได้ถ้าผู้ชมไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นเพียงการจำลองเหตุการณ์เพื่อเล่าประเด็นที่ ถ้าเกิดขึ้นจริง จะเป็นอย่างไรไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว หรือมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในแง่ของราคาการผลิตคอนเทนต์ลักษณะนี้ ถ้าใช้ฟุตเทจประกอบจากคลังภาพและใส่เสียงพากย์เอง ต้นทุนอาจอยู่ที่ประมาณไม่กี่พันบาทต่อคลิป หากต้องการคุณภาพสูงกว่านี้เช่นทำภาพจำลองสามมิติของโดรนหรือการเคลื่อนไหวของหมอกพิษ ต้นทุนจะเพิ่มขึ้นอย่างมากอาจเป็นหลักหมื่นจนถึงหลักแสนขึ้นอยู่กับทีมงานและความละเอียดของงาน พูดถึงประสิทธิภาพของโดรนที่กล่าวอ้างในคลิป หากดูจากกรอบเหตุการณ์ที่วิดีโอสร้างขึ้นนั้น โดรนมีบทบาทสำคัญมากเพราะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการตอบโต้ข้ามพรมแดน แต่จากการวิเคราะห์ตามหลักจริง โดรนเกษตรทั่วไปไม่สามารถพ่นสารพิษในปริมาณที่มีผลกระทบวงกว้างได้ เนื่องจากลมความชื้นอุณหภูมิและทิศทางการแพร่กระจายล้วนควบคุมได้ยากมาก การจะทำให้หมอกพิษมีผลกระทบในระดับหมู่บ้านจำเป็นต้องใช้ระบบที่ซับซ้อนมากว่าที่โดรนขนาดเล็กจะทำได้ ดังนั้นผู้ชมควรดูคลิปนี้ในลักษณะของงานเล่าเรื่อง ไม่ใช่เอกสารข้อมูลทางเทคนิคหรือข่าวจริง แต่ถ้าพูดกันในมุมรีวิวแล้วตัวคลิปถือว่าทำได้ดีในเชิงการเล่าเรื่อง ใช้เสียงพากย์ชัดเจนภาพประกอบช่วยให้คนดูเข้าใจโครงเรื่องได้ ไม่สับสนแม้บางส่วนจะไม่สมจริงแต่ก็เป็นลักษณะของงานเล่าเหตุการณ์สมมุติที่เน้นความเข้มข้นมากกว่าความแม่นยำเชิงวิทยาศาสตร์ อีกประเด็นที่น่าสนใจคืออุปกรณ์ตรวจวัดที่ปรากฏในภาพแรก หลายคนอาจไม่ค่อยคุ้นเคยว่ามันทำงานยังไง เครื่องพวกนี้ใช้หลักการของเซ็นเซอร์ไฟฟ้าเคมีที่ตรวจวัดความเข้มข้นของสารบางชนิดในอากาศ เมื่อพบระดับที่สูงผิดปกติระบบก็จะส่งสัญญาณเตือนซึ่งช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถถอยออกจากจุดเสี่ยงหรือแจ้งเตือนชุมชนใกล้เคียงได้ทันเวลา แม้ในคลิปจะใช้มันเพื่อสร้างอารมณ์ความตึงเครียด แต่ในชีวิตจริงมันเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยรักษาความปลอดภัยของผู้ทำงานในพื้นที่ปนเปื้อน สรุปแล้วคลิปนี้เป็นตัวอย่างของคอนเทนต์ที่นำอุปกรณ์จริง เหตุการณ์สมมุติและองค์ประกอบกึ่งทหารกึ่งภัยพิบัติมารวมกัน เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ผู้ชม การรีวิวในแง่ของอุปกรณ์ที่เห็นก็พอจะบอกได้ว่ามีความสมจริงบางส่วน เช่นเครื่องตรวจวัดที่ใช้ในงานภาคสนาม แต่ส่วนระบบโดรนและสถานการณ์การตอบโต้ด้วยเครื่องบินรบเป็นเรื่องที่เกินจริงมาก เมื่อเทียบกับศักยภาพของเทคโนโลยีที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ ในด้านราคาอุปกรณ์ตรวจวัดในคลิปอาจมีราคาประมาณหลายพันถึงหลายหมื่นบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและความแม่นยำส่วนโดรนพ่นสารระดับเกษตรก็อยู่ในช่วงหลายหมื่นถึงหลักแสนบาท หากดูจากภาพและการตัดต่อคอนเทนต์นี้น่าจะมีต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงมาก แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดึงดูดผู้ชมได้ดีด้วยการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและภาพประกอบที่ช่วยเสริมอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ามองในมุมความบันเทิงคลิปนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานความเป็นข่าวกับความเป็นละครได้อย่างชัดเจน แม้จะไม่ใช่ข้อมูลเชิงลึกหรือข้อเท็จจริงที่สามารถนำไปอ้างอิงได้ แต่เป็นคอนเทนต์ที่คนดูจำนวนมากชอบเพราะช่วยสร้างภาพสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าเงื่อนไขครบ โดยที่ผู้ชมไม่จำเป็นต้องเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง ในแง่ของงานรีวิวเทคโนโลยีภายในคลิป อุปกรณ์หลายอย่างเป็นของที่มีอยู่จริง แต่ถูกนำไปใส่ในบริบทที่เกินจริงเพื่อสร้างเรื่องราวให้ดึงดูด และนี่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจเวลาเสพสื่อประเภทนี้ ถ้าต้องการให้เพิ่มความยาวอีก ปรับน้ำเสียง ปรับสไตล์ให้เข้ากับช่องของคุณมากขึ้น หรือปรับให้เป็นสคริปต์แบบอ่านเร็ว แปดถึงสิบ นาทีบอกผมได้เลยครับ